สวัสดีครับ Hello 大家好กลับมาแล้วนะครับกับรายการสอนภาษาจีนแบบพื้นฐานกับ Johnny Laoshi นะครับ EP วันนี้ครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 6 ซึ่งเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับสัปดาห์ในภาษาจีนครับ สัปดาห์ในภาษาจีนนั้นเราพูดกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างถ้าเกิดเราพูดว่าวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์เราจะพูดว่า星期一星期一วันจันทร์星期二星期二วันอังคาร星期三星期三วันพุธ星期四星期四วันพฤหัสบดี星期五星期五วันศุกร์星期六星期六วันเสาร์星期日หรือ星期天วันอาทิตย์เนี่ยเราจะพูดได้สองแบบก็คือ日หรือ天ก็ได้星期日星期天ถ้าเป็นปกติอย่าง Johnny 老师เนี่ยเวลาคุยกับทั่วไปส่วนใหญ่จะใช้星期天มากกว่าผมว่าถ้าเป็น星期天เนี่ยอาจจะใช้สำหรับเป็นการพูดแต่ถ้าเราเขียนเป็น ถ้าเราเป็นคนที่เขียนเนี่ยเราอาจจะเขียน星期日ดังนั้นเราก็อาจจะใช้星期天ก็ได้จะเป็นภาษาพูดมากกว่า ดังนั้นวันอาทิตย์ก็คือ星期天星期天ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดหลายคนนะครับที่นับตัวเลขได้จะสังเกตว่าเอ้ยทำไมมันเหมือน1 2 3 4จังใช่ครับ ตัวเลขตรงนี้เนี่ย1 1 2 3 4 5 6คือแปลว่า1 2 3 4 5 6ดังนั้นเนี่ยอย่างเฉพาะวันอาทิตย์จะไม่เหมือนกันวันอาทิตย์ก็คือจะไม่ได้เราจะไม่พูดว่า星期七七แปลว่า7ใช่ไหมเราจะไม่พูดแบบนี้ ทีนี้ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยอย่าง星期一คือวันจันทร์คือวันที่มันจะหมายถึงว่า วันที่1ของสัปดาห์ก็คือวันจันทร์ วันที่2ของสัปดาห์คือวันอังคารคือมันจะง่ายแบบนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับถ้าเกิดเราต้องการถามคนอื่นครับว่า วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรในภาษาจีนเราพูดว่าอย่างไงเรามาดูกันครับ今天星期几今天星期几วันนี้วันอะไร今天แปลว่าวันนี้星期几วันนี้วันอะไร ถ้าเกิดเราก็ต้องการตอบว่าวันนี้วันพุธเราก็จะพูดว่า今天星期三今天星期三วันนี้วันพุธ ถ้าเกิดนะครับ เราไม่ได้ถามวันนี้ แต่เราถามว่าเมื่อวานหรือวันมะรืนอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้ อย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานในภาษาจีนเราจะพูดว่า昨天昨天แปลว่าเมื่อวาน今天今天แปลว่าวันนี้明天明天แปลว่าพรุ่งนี้后天后天แปลว่ามะรืนนะครับ ทีนี้เรายกตัวอย่างครับ ถ้าเราต้องการถามว่า วันพรุ่งนี้วันอะไรเราก็แค่เปลี่ยนตัวข้างหน้าสุดครับ明天星期几明天星期几พรุ่งนี้วันอะไร ถ้าเราเป็นคนที่ถูกถาม เราก็จะตอบนี้ได้ครับ明天星期三明天 sorry 明天星期三หรือวันไหนก็ตามตามที่เราจะตอบ ถ้าเกิด明天พรุ่งนี้เป็นวันอังคาร เราก็จะพูดว่า明天星期二คือวันอังคาร เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบนึงนะครับ เรามาอ่านตามอย่าลืมอ่านตามด้วยนะครับ星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期日星期天วันอาทิตย์今天星期几วันนี้วันอะไร今天星期三วันนี้วันพุธ昨天星期几เมื่อวานวันอะไร昨天星期一เมื่อวานวันจันทร์นะครับ昨天เมื่อวาน今天วันนี้明天พรุ่งนี้后天มะรืนนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปอ่านทบทวนดูนะครับ ของวันที่เนี่ยจริงๆ วันจันทร์อังคารพุธเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากค่อนข้างไม่ยากเลย ง่ายมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราแค่ รู้ตัวเลขเนี่ยแล้วก็จำแค่星期เราจำสองคำอะ星期แล้วก็ต่อด้วย1 2 3 4 5มันก็ง่ายมากหลายๆ คนก็อาจจะนับได้เลยก็ได้แต่นั้นเนี่ยคือมันไม่ยาก ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยนับตัวเลขได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วก็กลับไปอ่านทบทวนนะครับ ทบทวนที่เราสอนไป ทีนี้เนี่ยเรื่องของตัวเลขเนี่ยเดี๋ยว EP หน้าเราจะมีสอนให้นะครับ ตัวเลขนับ1ถึง 1,000 10,000 100,000 1 ล้านนะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะจบเพียงประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับหลังจากที่เรียนเสร็จกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย再见。